สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องเจอกันที่สวนยาง ฉันชื่อนิวค่ะ ครอบครัวของฉันมีอยู่สี่คน รวมพี่เขยหนึ่งคนเป็นห้าคนค่ะ ฉันมีพี่สาวหนึ่งคน พี่สาวของฉันสวยมาก และหุ่นดี เธอมีลูกแล้วหนึ่งคนค่ะ เธอใช้ชีวิตอยู่กับพี่เขยมานานหกปีแล้วค่ะ พี่สาวของฉัน เธอชื่ออิ๋ว ส่วนพี่เขยชื่อก้องค่ะ ครอบครัวของฉันไม่ได้พากันไปทำงานที่ต่างจังหวัด มีแต่ทำงานที่บ้าน ทำสวนยางพารา อยู่บ้าน พ่อแม่ฉันมีพื้นที่เป็นของตัวเองประมาณสามร้อยไร่ค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ฉันได้ให้พี่สาวไปทำประจำอยู่สวนยาง ซึ่งมียางปลูกประมาณสองร้อยไร่ค่ะ อีกร้อยไร่พี่สาวได้ปลูกมันสำปะหลังและก็อ้อย แล้วก็พืชพืชอื่นๆอีกมากมาย ส่วนฉันก็มีหน้าที่ดูแลทางบ้าน และก็ทำสวนเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าน เท่าที่ฉันจะทำได้ค่ะ นิวเคยมีแฟนมาก่อนแล้ว แต่ก็ได้เลิกกัน แต่โชคดีที่เธอยังไม่เคยมีลูกค่ะ ตอนนี้นิวยังโสดอยู่นะคะ เธอเป็นคนที่ผิวขาว และเป็นคนที่นิสัยดี เป็นคนที่นิสัยขี้เล่น พ่อกับแม่ของเธอว่ากล่าวตักเตือนอะไรเธอก็ไม่ค่อยใส่ใจ กลับเอาหูทวนลม ไม่เหมือนพี่สาว หรืออิ๋วเป็นคนที่เรียบร้อย ขยันทำงาน ส่วนพี่เขยก็ขยันเหมือนกันค่ะ ไม่งั้นก็คงรับผิดชอบทำงานสวน ไม่ได้มากมายขนาดนี้ พ่อกับแม่ฉันอายุหกสิบกว่าๆแล้ว ท่านแก่มากแล้ว ทำงานสวนไม่ไหวแล้ว ได้แต่เลี้ยงหลานอยู่บ้าน เวลาไปสวนก็มีแต่พี่สาวกับพี่เขย บางครั้งพี่สาวกับพี่เขยขี้เกียจกลับมาบ้าน ก็นอนที่บ้านสวนเลยค่ะ ที่สวน มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ที่นั่น สร้างไว้ให้พักผ่อน ระยะห่าง สวนจากบ้านก็ประมาณสามกิโลเมตรค่ะ ก็ไม่ไกลใช่ไหมคะ นิวเอ้ย นิว เอาข้าวไปส่งพี่หน่อยลูก มันสายแล้ว นี่กว่าจะไปถึงพี่เขาจะหิวกัน จ้ะแม่ มีอะไรบ้างล่ะแม่ ที่แม่ทำไว้น่ะ แม่ทำแจ่วบองไว้น่ะ มันจะได้กินนานๆหน่อย แล้วเอ็งได้อะไรไปให้พี่เอ็งกินล่ะ ฉันทำแกงปลาช่อนใส่สายบัวนะคะ แล้วก็หมูทอดแดดเดียวจ้ะแม่ งั้นเอ็งก็รีบเอาไปให้พี่เอ็งกินไปกินเลย มันจะสายแล้ว พี่เขาจะหิวข้าว จ้ะจ้ะแม่ไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ พี่สาวกับพี่เขยลงงานกรีดยางแต่เช้ามืดไม่มีเวลามาทำกับข้าวอย่างอื่นเลย จึงยกให้เป็นหน้าที่ของนิวนั่นเองค่ะ พี่อิ๋วพี่ก้องมากินข้าวค่ะ กับข้าวฉันเอามาส่งแล้วนะคะ นิวร้องเรียกพี่สาวและพี่เขยมากินข้าวอยู่ในสวนยาง และแล้วเขาทั้งสามคนก็ได้มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ในขณะกินข้าวนั้น พี่ก้องได้สาดสายตามามองนิวแบบสงสัย นิวเห็นพี่เขยนั่งกินข้าวและมองเธอ เธอกลับพยักหน้าและทำหน้าตาทะเล้นทะเล้นใส่พี่เขยโดยที่ไม่เกรงใจพี่สาวเลย นิวเป็นคนที่กล้าแสดงออก ไม่กลัวใคร คิดยังไงทำอย่างนั้น สายตาหยอกล้อกันกับพี่เขย โดยที่ผ่านอิ๋วไป อิ๋วไม่ได้สงสัยอะไร มีแต่พูดจาตักเตือนเป็นธรรมดา มีอะไรกันหรอคะ เห็นจ้องหน้าต้องจ้องตากันอยู่นาน พี่ก้อง มีอะไรหรือเปล่าคะ พี่ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่คิดว่ากับข้าววันนี้มันอร่อยดี ไม่มีอะไร อิ๋วได้แต่มองแฟนตัวเองและน้องสาว และก็อมยิ้มนิดๆด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจน้องสาวเลยไม่ทำให้ติดใจอะไร จากนั้นพวกเขาก็พากินข้าวต่อกันจนเสร็จ และแล้ววันหนึ่ง อิ๋วได้เข้าไปทำธุระในเมืองเกี่ยวกับการเงิน อิ๋วได้ขับรถส่วนตัวไปค่ะ ส่วนพี่ก้องแฟนของเธอก็ทำหน้าที่กรีดยาง รออิ๋วกลับมา วันนี้นิวได้ทำกับข้าวมาส่งเหมือนทุกวัน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าพี่สาวไม่อยู่ เพราะว่าพี่สาวไม่ได้บอกไว้ล่วงหน้า พี่อิ๋วคะ มากินข้าวค่ะ พี่ก้อง พี่อิ๋วล่ะคะ เออ เออ อิ๋วไปทำธุระในเมืองน่ะ มีแต่พี่นี่แหละกรีดยางอยู่คนเดียว หรอคะ งั้นเราก็ได้กินข้าวกันสองคนนะคะวันเนี้ย ก็ใช่นะสิ ไม่เป็นไรหรอก ก็กินอยู่ด้วยกันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว พี่ก้องพูดพร้อมเหมือนจะพร้อมลุกกับนิว เพราะว่านี่เป็นโอกาสดี และก็พูดเหมือนที่จะพอในที่ ที่จะพอใจ ว่าจะได้กินข้าวกับนิวสองคน ในใจก้องก็อยากจะให้นิวอยู่กับเขาไปนานๆ สายตาของนิวและก้องมองกันเหมือนสื่อถึงชู้ทางใจ เขามองกันแล้วก็แอบอมยิ้มใส่กันแบบพอใจ สองคนได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองโดยที่ไม่มีใครรู้ หลังจากนั้นเขาสองคนก็ได้กินข้าวกันเสร็จ จนนิวได้เก็บข้าวไปไว้ในครัวหลังบ้าน พอดีวันนี้อากาศมันเย็นและมีฝนตกปรอยๆ ทำให้พื้นที่ตรงบริเวณนั้นมันชื้นแฉะไปหมดเลยค่ะ ไม่สะดวกในการเดินเท่าไหร่ นิวกับพี่ก้องได้เดินสวนทางกัน แต่ในระหว่างที่เดินสวนทางกันนั้น นิวรู้สึกเขินพี่ก้องมาก จนทำให้เธอเดินสะดุดก้อนหิน อยู่ใต้ถุนบ้าน ทำให้เธอเสียการทรงตัว และเธอยังไม่ล้มถึงพื้นเลยค่ะ พี่ก้องรีบมาคว้าเธอเอาไว้ได้พอดี แต่ก็ไม่สามารถประคับประคองเธอได้ในเวลานั้น ทำให้เขาสองคนล้มลงพื้นด้วยกัน พี่ก้องได้เอาตัวเองรองเรือนร่างบางๆของนิวอยู่ข้างล่าง ในขณะที่นิวยังไม่ทันตั้งตัว นิวได้ก้มลงโอบกอดพี่ก้องไว้ด้วยความตกใจเหมือนกัน ต่างคนต่างมองหน้ากัน จนเขาสองคนค่อยๆมีความรู้สึกดีๆให้กัน ใบหน้าเขาสองคนกำลังจะประชันชิดกัน นิวมีความรู้สึกตัว และก็สะดุ้งขึ้นมาในตอนนั้น เธอรีบผลักดันพี่เขยออกจากเรือนร่างของเธอ เพราะกลัวว่าเธอจะพลาดทำอะไรไม่ดีกับพี่เขยในความรู้สึกตอนนั้น เธอคิดเห็นพี่สาวแวบเข้ามาในหัวของเธอ เลยทำให้เธอไม่กล้าที่จะทำอย่างนั้นกับพี่เขย อ้าว นิว เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม ไหนไหน พี่ขอดูหน่อยสิ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ นิว ขอตัวกลับก่อนนะคะ นิว พี่ขอโทษนะ เธอไม่กล้าที่จะมองหน้าพี่เขยในตอนนั้น เธอกลัวที่จะอดหวั่นไหวกับพี่เขยไม่ได้ เธอได้แต่รีบวิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปทันที พี่ก้องได้แต่นั่งเศร้าและเรียบเรียงเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็ได้แต่นั่งเงียบ เอามือสะบัดหน้าผากเครียดอยู่นาน นิวได้กลับมาบ้าน เธอมานั่งคิดวิตกกังวลเหมือนกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันหมายความว่ายังไง เธอนั่งคิดอยู่นานว่าเธอมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า จนกระทั่ง นิวเอ้ย นิว เอาข้าวไปส่งพี่เขาหรือยังลูก นี่แม่จะได้ฝากต้นไม้พันยางที่แม่ซื้อมาใหม่อีก แม่ว่าจะให้เองเอาไปให้พี่เขาปลูกในสวน ให้พี่เขาปลูกเพิ่มอีก เพื่ออนาคตข้างหน้าราคายางมันจะดีขึ้นมากกว่านี้ แม่ฉันไม่ไปได้ไหมจ๊ะ นิวถามแม่แบบกลัวใจตัวเองที่จะได้ไปเจอกับพี่เขยอีก ความรู้สึกตอนนั้น นิวเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาจริงๆซะแล้ว เอ๊ะ ลูกคนนี้ไม่ไปแล้วใครจะไป ถ้าเองไม่ไป ก็ได้จ้ะแม่ นิวรีบขนต้นยางใส่รถประมาณห้าสิบต้นได้ และก็ได้ขับรถออกไปสวนอีกรอบที่สอง พี่สาวนิวยังไม่กลับมา สงสัยวันนี้คงไปทั้งวัน นิวได้คิดอยู่ในใจก่อนจะถึงสวนยาง เธอได้ขนต้นไม้ลงจากรถพร้อมมองหาพี่เขยว่าพี่เขยหายไปไหน นิวได้เดินเข้าไปในสวนยางลึกๆ อยู่ข้างใน ที่เขาปลูกเรียงต้นเป็นแถวอย่างสวยงาม เพื่อที่จะไปบอกพี่เขยว่าต้นยางเอามาส่งห้าสิบต้นแล้ว แม่บอกให้เอามาปลูกเพิ่ม เธอได้ตามหาพี่เขยอยู่นาน และในระหว่างสวนนั้นก็มีกระต๊อบเล็กๆตั้งติดอยู่แต่ละมุม แต่จู่ๆก็เหมือน มีคน แอบเดินตามหลังเธอมา อยู่ด้านหลังพอเธอหันไปมองก็ไม่เห็นมีใคร เธอก็ได้แต่เดินต่อไปเรื่อยๆจนเธอมีความรู้สึกแบบนี้อีกครั้ง ว่ามีคนเดินตามเธอมาจริงๆเธอหันมามองเห็นเป็น พี่ก้องหรือพี่เขยของเธอนั่นเองเธอตกใจจนหัวใจแทบวาย วาย พี่ก้องนิวตกใจหมดเลยค่ะทำไมพี่ก้องมาเล่นซ่อนแอบอย่างนี้ล่ะคะนิวตามหาอยู่ตั้งนานคิดว่าพี่ ไม่อยู่ในสวนซะแล้วพี่ไปไหนมาหรอคะ พี่ไม่ได้ไปไหนมาหรอกพี่เห็นนิวมานานแล้ว แล้วก็พี่เห็นนิวเดินตรงเข้ามาในสวนยางลึกๆพี่เลยเดินตามนิวเข้ามานั่นไงล่ะ ว่าแต่มาที่สวนนี่อีกมีอะไรหรอ พี่ก้องพร้อมกับทำท่ายืนเอามือค้ำเอวตัวเองกับสายตาที่จ้องมองเธอเหมือนพร้อมจะลุก อ๋อ แม่ให้เอายางมาให้พี่ปลูกเพิ่มน่ะห้าสิบต้น นิวเอาลงไว้ที่ใต้ถุนบ้านแล้วค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะนิวจะได้มาช่วยพี่ปลูกด้วยกันเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆไงล่ะ พี่ก้องพูด อย่างแบบว่าหยอกล้อเล่นกับนิวมีอารมณ์ขำขันและเธอมีความรู้สึกหวั่นไหวอีกแล้วในตอนนั้น เธอพยายามจะไม่หวั่นไหวแต่ คงไม่ทันแล้ว จะบ้าเหรอคะพี่เดี๋ยวพี่อิ๋วก็กลับมาก่อนพอดีพูดอะไรออกมาน่ะรู้ตัวไหม ไม่หรอก เขาไม่ได้มาง่ายหรอกพี่โทรถามเขาแล้วเขาว่า คงอีกนาน คนมันเยอะน่ะคงจะมืดค่ำนู่นแหละ และแล้วพี่ก้องก็ได้จับมือของนิว แล้วก็พากันเดินเข้าไปในสวนยางลึกๆเข้าไปอีกจะมีกระต๊อบเล็กๆอยู่ด้านใน เขาสองคนได้ตกลงปรงใจกันทำเรื่องอย่างว่า จากนั้นนิวก็ได้ติดใจกับพี่เขยของตัวเอง และเธอก็ขยันมากรีดยางที่สวนกับพี่สาวและพี่เขยเป็นอย่างนี้ประจำทุกวันโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ว่า พี่เขยกับน้องสาวของเมียแอบลึกซึ้งกันมาหลายครั้งหลายคราแล้ว ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ